เทศบาลนครนครสวรรค์ครับ
บริษัทแรปปิดบับเบิลซิตี้ไฟไทยแลนด์ค่ะ
นะครับรวมไปถึงนะครับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
กระทรวงวัฒนธรรม
หอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ
กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่หอการค้านครสวรรค์ YEC ค่ะ
บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโดยมีตัวแทนจำหน่าย2รายในจังหวัดนครสวรรค์ครับได้แก่บริษัทโตโยต้านครสวรรค์1981จำกัดครับ
และบริษัทโตโยต้าเจ้าพระยานครสวรรค์จำกัดค่ะ
กลุ่มธุรกิจครับ TCP
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์
บริษัทนะครับ SCG Distribution จำกัดครับ
บริษัทตึกน้ำเงินจำกัดค่ะ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน
บริษัทปตทน้ำมันและค้าปลีกจำกัดมหาชน
โรงพยาบาลศรีสวรรค์ครับ
บริษัทพริกหอมอินเตอร์ฟู้ดจำกัด
ร้านกาแฟนะครับอเมซอนครับแล้วก็หน่วยธุรกิจครับไลฟ์สไตล์บริษัทปตทและน้ำมันและค้าปลีกจำกัดมหาชน
โรงพยาบาลปรินซ์ปากน้ำโพค่ะ
บริษัทนครสวรรค์สยามโนวา1985จำกัด
บริษัทตาตรงนครสวรรค์จำกัดค่ะ
นะครับรวมไปถึงนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับบริษัทเลบบิดบับเบิลซิตี้ไฟไทยแลนด์นะครับคาเฟ่ลิทิสครับผมนะครับลิทิสครับไอเดียโฮมรับสร้างบ้านครับปันปันไทยากิครับแล้วก็แฟรนไชส์นะครับลิปิดบับเบิลนะครับมิวทีสาขาใหญ่จังหวัดนครสวรรค์ขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้ง 5 ท่านขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณผู้เข้าประกวดทุกๆ